คุณได้ดีกว่าคนอื่นเขามีโอกาสกว่าคนอื่นเขาคุณเก่งมากกว่าคนอื่น เพราะคุณมีผัวฝรั่งไงจากในคอมเมนต์เนี่ยคุณพี่ผู้ชายท่านนี้เขาแพร่มมาเยอะมากเลยนะคะ
ถ้าอ่าน
แต่เขาบอกว่าดิฉันได้ดีเพราะว่ามีผัวฝรั่งแล้วค่ะคุณพี่ค่ะการที่จะมีผัวสักคนนึงเนี่ยเราก็ต้องเลือกผัวให้มันดีๆนะคะ
ถูกต้อง
มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นประมาณ 1,000% อยากได้ผัวดีด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะคุณพี่ค่ะผัวที่แบบไม่ทำมาหาแดกมือไม่พายเอาเท้าลาน้ำดีไม่ดีเกาะเมียกินอีกต่างหากแบบนั้นน่ะไม่ดีไม่ดีไปเจอผู้ชายขี้แพ้วันๆไม่ทำหาอะไรเอาแต่นั่งพิมพ์จิกกัดเมียฝรั่งที่เขามีชีวิตดีกว่าตัวเองโอ้โห
ใครๆเขาก็อยาก ใครจะอยากได้ เอานะคะ โคตรเลยค่ะโคตรน่าสมเพชเลยค่ะคุณพี่
การที่ดิฉันมีชีวิตที่ดีได้ไม่ได้เกี่ยวกับผัวฝรั่งอย่างเดียวนะคะคุณพี่ค่ะ ถ้าเกิดดิฉันไม่ทำมาหาแดกนอนอยู่บ้านเฉยๆไม่เอาตัวเองไปเรียนแจกไพ่ดิฉันก็ไม่มีวันนี้เหมือนกันค่ะ
คู่ชีวิตมันก็
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด 100%ค่ะคุณพี่ว่าดิฉันสอนนะคะ
พี่
คุณพี่ก็อยากได้เมียดีๆเหมือนกันนั่นแหละใช่ไหมคะแต่โทษทีชีวิตนี้คงจะหาไม่ได้
ถ้าตราบ
ใดสมองของคุณพี่ผู้ชายท่านนี้ยังมีกระบวนความคิดแบบนี้อยู่นะคะ คุณพี่ค่ะนอนสไลด์หนอนยาวๆไปเลยค่ะชาติเนี้ยมึงไม่ต้องมีเมียขี้อิจฉาดูแล้วมันก็น่ารักกรุบกริบนะคะ
ผู้หญิง
แต่ผู้ชายขี้อิจฉาดูแล้วแบบ oh my god ว่าด้วยเรื่องการมีผัวฝรั่งนะคะ คนเราจะมีผัวชาติไหนมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกค่ะ คุณพี่ค่ะมันอยู่ที่ความพึงพอใจค่ะดิฉันนะคะชายไทยอาจจะไม่ใช่สเปคของดิฉันดิฉันก็เลยเปลี่ยนทิศทางมาเอาสายฝอฉันก็โอ
ยกตัวอย่างดิ
happy ดีนะคะว่าสามีดิฉันไม่ได้รวยมหาศาลพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน
ถึงแม้ว่า
แต่ดิฉันก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตแบบสามีที่มีอายุที่เด็กกว่าประมาณสัก2-3
ได้สามี
ปีจับไปแล้วเนื้อมันก็แน่นๆดีนะคะ คุณพี่ค่ะไม่ได้เหี่ยวติดมือเลยที่ดิฉันพูดไปทั้งหมดจะเข้าสมองส่วนหน้าของคุณพี่หรือเข้าที่ขาหน้าของคุณพี่นะคะ
ไม่รู้ว่าที่
แต่ยังไงก็ขอให้คุณพี่รับฟังไว้ด้วยนะชีวิตยังไม่ดีขึ้นวันๆไม่ทำอะไรได้แต่ซื้อเหล้าทีละเป๊กสองเป๊กแล้วก็มานั่งพิมพ์แซะจิกกัดคนอื่นแบบเนี้ยคุณพี่ค่ะเอาเวลาไปทำมาหาแดกให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นดีกว่าค่ะผู้ชายท่านนี้นะคะ
ค่ะ อยากบอกคุณพี่ผู้ชาย
ว่าถ้าเกิดยังมีตรรกะความคิดแบบนี้ป่วยๆแบบนี้อยู่ช่วยเก็บสเปิร์มไว้ที่คุณพี่คนเดียวอย่าคิดแพร่พันธุ์ไปให้ใครเด็ดขาดนะคะสุภาพบุรุษซึ่งเป็นเพศที่แข็งแรงกว่าสุภาพสตรี
เกิดเป็นสุ
อย่าเที่ยวไปกระแนะกระแหนแดกดันผู้หญิงที่ไหนนะคะ คุณพี่อายเขาค่ะจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้ว
โต
ขอให้สิ่งที่ฉันพูดไปทั้งหมดทั้งมวลเข้าสมองคุณพี่บ้างนะคะ ขอบคุณค่ะ